Treatment.
Um, I could do a twelve o'clock or maybe like
I'll have to go look in our box and see how many more we have left.
I could do a two thirty.
Um,
So if y'all leave early, you know, eight o'clock ish, three and a half.
Let's do the,
We could do twelve o'clock, then that
let's do,
<laughs> yeah.
way y'all can you can just take her back.
yeah,
Um, so are you wanting to pay exactly
yeah, let's do the twelve.
It's gonna be a long ride for you though, but
half of that
Yeah.
fix or just two hundred?
I used to have to do that all the time.
Hey, I had one that lived in North Carolina. It was a seven and a half hour, eight hour drive, so.
Okay.
There you go.
Thank you.
You're welcome.
Yeah, have a good one.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการทำฟันจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าต้องทำต่ออีกกี่เดือนและค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ฟันทำมาจากเมืองไทยแล้วระยะเวลาสองปีแปดเดือน สองปีแปดเดือนทำครั้งสุดท้ายคือเดือนกรกฎานะคะ กรกฎาที่ผ่านมาแล้วสิงหาก็คือบินบินมาที่อเมริกา ระยะเวลาสองปีแปดเดือนใช้เงินไปประมาณ สามหมื่นแปดพัน เกือบ สี่หมื่น แล้วนะคะ แล้วก็มาทำต่อที่นี่ ทำไมไม่ซื้อประกันสุขภาพ แฟนบอกว่าการซื้อประกันสุขภาพฟัน แต่ละแต่ละเดือนจะ ใช้จ่าย ในแต่ละเดือนแพงนะคะ ซึ่งบางครั้งเราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ แต่ละเดือนไม่ไม่ได้ใช้ในการทำฟัน แต่เราต้องจ่ายทุกเดือน ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะ แฟนก็เลยตัดสินใจในการจ่ายจ่ายเงินโดยที่ไม่ทำประกันสุขภาพของการดัดฟันนะคะ หมอที่นี่ บอกว่าใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะ ถอดเหล็กแล้ว เหลืออีกหกเดือนหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ หกเดือน ซึ่งเราเราทำฟันเนี่ยอายุอายุเยอะแล้ว แล้วก็คอฟันเนี่ยมันสึกมันสึกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีช่องโหว่ ช่องโหว่ข้างล่างเนี่ยช่องโหว่เยอะ หมอก็จะดึงดึงให้นิดหน่อยโดยให้อ่าช่องโหว่มันเท่ากันแล้วให้มันมันเล็กลงอ่าเล็กลงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็อ่าให้ฟันมันเป็นตัวโค้งอย่างนี้ นะคะ ข้างบนแล้วก็ข้างล่างให้มันให้อ่าให้มันโค้งมันจะดูสวยนะคะ ใช้เวลาประมาณหกเดือนหรือมากกว่านั้นนิดหน่อย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอของที่นี่หกเดือนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบดอลดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อันนี้คือคร่าวๆ แต่แต่ที่ว่าคร่าวก็คือหกเดือนนี้ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลหรือประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ถ้า อ่ามันมากกว่านั้นก็ก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ อันนี้คือคร่าวๆคือระยะเวลา หก เดือนที่หมอคาดการไว้ในการทำฟันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็แล้วแต่บุคคลก็ไม่เท่ากัน อย่างบางคนเพิ่งทำมาก็เหยียบแสนเป็นแสนนะคะ หมายถึงว่าทำมาจากเมืองไทยแล้วมาต่อที่นี่มาทำต่อที่นี่ บางคนแสนแสนขึ้นแสนห้าแสนหกแล้วแต่เคสนะคะ แล้วแต่กรณีของบุคคล และทีเนี้ยทำมาแล้วจากเมืองไทยสองปีแปดเดือน ซึ่งฟันมันก็เริ่มเข้าที่แล้ว แต่มีบาง บาง บางอย่างที่ยังไม่เข้า ก็ใช้เวลาประมาณหกเดือน ถ้ามากกว่านั้นก็จ่ายเพิ่ม ก็ก็จะอยู่ประมาณไม่เกินหกถึงเจ็ด เจ็ดหมื่นบาทนะคะ อันนี้ก็คือมามามาเล่าให้ให้ฟังแล้วแต่ละรัฐแต่ละเมืองก็ไม่เหมือนกัน ภาษีแล้วก็ค่าครองชีพก็ไม่เหมือนกันนะคะ จอร์เจียก็ถือว่าโอเคไม่ไม่แพงมาก ห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ แต่ถ้าเกิดหกเดือนแล้วฟันยังไม่เข้าที่ นะคะ ก็ ก็จ่ายเพิ่มอีกแต่อาจจะไม่เยอะนะคะ เคยเคยไปดูรีวิวจากผู้หญิงอ่า ผู้หญิงไทยที่มาอยู่มาอยู่อเมริกา บางคนแสนแสนห้าแสนหกขึ้นนะคะ อันนี้ก็ยังดีหน่อยห้าหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าไม่ไม่แพงมาก อันนี้คือประสบการณ์ที่มาเล่าให้ฟังนะคะ วันศุกร์ก็จะไปหาหมออีก คือใช้เงินประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่เคสแล้วแต่ละบุคคลนะคะ นี่ค่ะ หมอนัด วันศุกร์อีกครั้งหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนยางหรืออะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณคลิปอ่าขอบคุณสำหรับ ที่ดูคลิปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ของอคนที่จะมาดัดฟันต่อจากเมืองไทย ก็คร่าวๆ ฟังคร่าวๆนะคะ เพราะว่าแต่ละแต่ละรัฐแต่ละเคสก็ไม่เท่ากันอย่างที่บอกค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูมาดามบ้านนอก ขอบคุณค่ะ